สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันต่อนับถอยหลังกันได้แล้ว จะเข้าปีใหม่แล้วเหลือแค่ สาม วัน สี่ วันนี้เองนะคะ ถ้าเกิดเดินทางไปไหนไปต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ระวังรถระวังลานิดนึงเพราะว่ารถลามันมากหน่อย ก็ระวังแล้วก็ขอให้เที่ยวอย่างเป็นสุขแล้วก็สนุกทุกๆคนด้วยนะจ๊ะอ่ะมากันที่วัน วันถัดมาวันอะไรเดี๋ยวอาจารย์ดูสิอาจารย์อ่าวันเสาร์ค่ะ มากันที่วันเสาร์ความรักความสัมพันธ์ของคุณหนึ่งถึงสิบหกมกราคมสองห้าหกหกนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆจะเป็นเช่นไรเรามาดูกันนะจ๊ะ โอ้ The Hangman เสาจ๋าเป็นอะไรอ่ะมีความทุกข์อยู่นะมีความเครียดมีความทุกข์อุ้ยมีคนเข้ามานี่นา มีคนเข้ามาอ๋อในบางคนกำลังรอคนเก่าๆอยู่เหรอรอให้ใครกลับมาทะเลาะกับใครมา ไปทะเลาะกับใครมาหรือหยุดนิ่งเบรกพักไม่พูดไม่จาห่างหายกันไปนะไพ่ของ The Hangman จำยอมคิดถึงคนรักเก่าคนรักเก่ากลับมาแล้วหรือยังจะไปง้อเขาดีไหมเอ่ย <laughs> ไปง้อเขาดีไหมอาจารย์หรือเราจะอยู่นิ่งๆของเราแบบนี้ง้อหรือไม่ง้อดีอะไรประมาณอารมณ์ประมาณแบบนั้น <coughs> อ่ะไพ่ของ The Hangman ค่ะเป็นไพ่ใบแรกการงานการเงินด้วยก่อนนะการงานงานไม่ค่อยดีนะให้ระวังในเรื่องของการทำงานแล้วกัน งานไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อ่าถ้ามีอ่าเรื่องของเงินถ้ามีหนี้มีสินก็ยังเคลียร์ไม่ได้ยังจัดการยังจัดการได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้แต่คุณขยันทำงานนะ นะจ๊ะถ้าคุณมีหนี้ก็คงยังเคลียร์ไม่จบยังเป็นปัญหาคาใจยังคงเป็นอะไรที่ต้องคิดมากอืมประมาณนั้น ไพ่ของ The Hangman คือการรอคอยรออะไรรอ รอให้ความทุกข์กายทุกข์ใจรออะไรให้มันผ่านพ้นไปและมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตการรอคอยด้วยความทุกข์ทรมานรอคนเก่ารอคนไกลรออะไรก็ได้รอให้หมดกรรมก็ได้รอให้หมดกรรม ไพ่ของใบนี้เป็นไพ่ที่เป็นพลังงานหลักเลยแล้วเป็น Major Arcana ด้วยซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็รอนิดนึงอีหนูจ๋าอืม มีเกณฑ์ของการที่จะคิดอ่านไปทำอะไรสักอย่างเช่น เรียนพิเศษเรียนโหราศาสตร์หรือไปเรียนอะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้กำลังแสวงหาเสาะหาความรู้หรือคุณเป็นคนที่มีไอเดียอยากเปิดร้านค้าของตัวเองก็ได้นะถ้าจะเปิดแบบร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือน ไม่อยากเป็นถ้าคนทำงานที่เป็นลูกจ้างอยู่ก็ไม่อยากเป็นลูกจ้างแหละเออปัญหาของคุณยังมีสิ่งที่ค้างคาใจที่ยังแก้ไม่ได้อีกหลายอย่างอีกหลายประเด็นนะจ๊ะคนรักก็มีคนเก่าๆคนเก่าๆคิดถึงอยู่กลับมาหรือยัง คิดถึงคนรักเก่า มีเกณฑ์ของการไปเดินทางไปบ้านเก่านะจ๊ะ ปีใหม่นี้อาจารย์มองว่าคุณรอการหลุดพ้นมากกว่า The Star มาแล้วกำลัง balance ตัวเอง เยียวยาตัวเองเพื่อเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ถ้าตกงานปีใหม่นี้จะได้งาน อืม ถ้าตกงานนะ กำลัง สิ่งเก่า ประตูบานเก่าจะปิดลงไป ประตูบานใหม่จะเปิดออกมานะ แสดงว่างานที่คุณทำหรือว่าสิ่งที่คุณทำนั้นไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ เขาอยากให้คุณไปเจอไปรวย เขาเรียกว่าเขาบีบให้เราไปรวย ถ้าคุณได้ออกจากงานเก่า คุณจะได้งานใหม่ ซึ่งเป็นงานที่ดีกว่า ระวังเรื่องของเงินทองด้วย ระวังเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ค่าใช้จ่ายที่รอจ่ายอยู่มีเพียบ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการในเรื่องของเงินทองให้ดีแล้วกันนะจ๊ะ และเรื่องของความรักล่ะ ความรักความสัมพันธ์สั่นคลอนค่ะ ยังอยู่ต่อกันไป จะเลิกก็ไม่ง่าย จะไปก็ บางคนเลิกไปแล้วแหละ แต่บางคนก็ไม่ง่ายในการที่จะเลิกและการที่เราจะลืมใครสักคนหนึ่ง ยังเจ็บปวด ยังทุกข์ทรมาน ยังอยากให้เขากลับมา คุณอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ แต่ก็กำลังลังเลว่าฉันจะเดินไปข้างหน้า หรือฉันจะกลับไปข้างหลัง ฉันจะกลับไปขอคืนดีกับเขา ปรับความเข้าใจกับเขา หรือว่าฉันควรจะเดินไปข้างหน้าดี แต่คิดถึงเขามากนะ Six of Cups ในบางคนมีเกณฑ์ของคนเก่าๆย้อนคืนมา หรือในบางคนมีคนใหม่ๆเข้ามาหยิบยื่นไมตรีด้วยแหละ มองซ้ายมองขวาดูมีใครสักคนแอบรักแอบชอบเราอยู่นะจ๊ะ แต่เรายังไม่พร้อมเปิดใจ เรายังไม่พร้อมจะมีใครทั้งนั้น มีเด็กเข้ามาด้วย มีเด็กกว่า คุณไม่แน่ใจว่าจะจะจะกลับไปคบกับคนเก่า หรือจะเดินหน้าไปกับคนใหม่ดี อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ อืม คนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ ถ้าถ้าจะคุยถามว่าคุยได้ไหม ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณเปิดใจแล้วกัน ถ้าอยากคุยคุยได้ค่ะ เปิดใจลองลองเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่เข้ามาดู จะได้รู้สึกว่า เออ จะได้ดึงจิตดึงใจไปกับคนใหม่ๆ ได้ดีกว่าคนที่คุณของเก่าอ่ะ บางทีกลับไปก็เกิดเรื่องเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ สิ่งเดิมๆ อาจจะเป็นความทุกข์เดิมๆ หรือตอนที่คุณอยู่ในความรักนั้นน่ะ ถามว่าคุณสุขไหม คุณก็ไม่ได้สุขนะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเอง ยอมจำยอมจำใจอยู่กับสภาวะที่ไม่ได้มีความสุข เพราะฉะนั้นของเก่า อยากให้ไปกับคนใหม่มากกว่าคนเก่านะ อืม เปิดใจหน่อย เปิดใจนิดนึง คนเก่ากลับมาเอาก็ได้ ถ้าเขาทักมาเอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ ขอดู The Hangman ของคุณหน่อยค่ะ Hangman ของคุณคืออะไร เก้าเหรียญโสดสวยและรวยมาก ถ้าใครอยากไปทำศัลยกรรม มีโอกาสไปทำศัลยกรรมนะคะ เงินคุณมีอยู่นะ เงินที่ใช้ประจำรายเดือนอาจจะเป็นเงินหมุนแต่ตัวเองมีเงินอยู่ เก้าเหรียญเนี่ยโสดสวยและรวยมาก ตังก็มี บางคนอาจจะซื้อของฝันของฝากให้ตัวเอง หรือไปทำสวย ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ซื้อของแต่งตัว สดสวยและสวยงาม แต่คุณคุณกลัวเลยยังกักกักเงินไว้อยู่เลย เออ คุณมองอนาคตอยู่ The Devil ค่ะ ช่วงนี้เข้าไปพัวพันระวังเข้าไปพัวพันกับคนไม่ดี หรือว่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่ทำอะไรผิดกฎหมายก็ได้นะจ๊ะ เออ มีเกณฑ์ของการไปเที่ยวหรือไปที่อโคจรให้ระวังการไปที่อโคจรด้วย ความสัมพันธ์อาจจะเป็น third party หรือเปล่า คุณเข้าไปยุ่งกับคนเขามีเจ้าของ หรือตัวคุณเองมีเจ้าของ ก็ให้ระวังไพ่ของ The Devil ด้วยนะจ๊ะ The Empress อืม เงินมีอยู่นะไพ่แบบนี้เนี่ยเงินมีอยู่ค่ะ ต้องตัดใจหรือเปล่า ตัดใจเอออารมณ์ของความคิดมากน้อยใจวีนเหวี่ยงอยู่ แต่ก็ยังพร้อมจะให้อภัยกับคนเก่านะ อาจารย์มองว่าคุณรักเขาอะเป็นความผูกพันกันมานาน เป็นการอยู่กันมานาน เพราะฉะนั้นก็ยังพร้อมจะให้โอกาสและรอเขาอยู่ ต่อให้เขาทำผิด ต่อให้เขาไม่ดีกับเรา ต่อให้เราต้องปรับตัวแค่ไหนก็ตาม คุณก็ยังรักเขาอยู่ คุณรอคนเก่าอยู่ค่ะ ทั้งๆที่คนเก่าของคุณ เขาอาจจะไม่ได้เลือกเรา หรือเขาเลือกเราไม่ได้ก็ตามนะคะ ยังผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณ หรือได้บางคนก็ไม่ได้คุยกันนานมากแล้วนะ ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่ใจของคุณยังคร่ำครวญหา ว่าเขายังคิดถึงเราไหม เขาจะมาง้อเราไหม เขาจะมาดึงเรากลับไปไหม เราก็พร้อมจะกลับไปด้วยนะ อืม ใจหนึ่งก็ไม่ได้อยากกลับ รู้ถึงจุดจบในความสัมพันธ์ แต่ใจหนึ่งก็ยังรังเล ว่าจะกลับไปดีหรือไม่กลับไปดี <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น คือคุณใจของคุณตีกันอยู่ สับสน แต่ถ้าถามว่าให้คุณ take action ทำอะไรไหม หรือว่าว่าจะทักเขาไปไหม จะไปง้อเขาไหมเนี่ย ใจนะอยากทำ แต่ก็ไม่ทำค่ะ เลือกที่จะอยู่นิ่งๆ ในพื้นที่ของตัวเองมากกว่า หรือว่าเขาเป็นสิ่งที่คุณเลือกไม่ได้ก็ไม่รู้นะจ๊ะ คุณอาจจะดีลกับราศีมังกรค่ะ ราศีกุม น้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ ไฟเมษสิงห์ธนู โอเค นี่คือพลังงานของคุณ หนึ่งถึงสิบหก นี้ ไปดูคนที่คุณรักกันค่ะ ไปดูพลังงานของคนที่คุณรัก ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณรักเนี่ย ชีวิตเขาเป็นยังไง เดี๋ยวนะ ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไงคะ Justice เขาอยู่ในทะเบียนสมรสไหมเขายังไม่หย่าหรือเปล่าหรือหรือในความสัมพันธ์นี้คุณรู้ทั้งรู้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบไหนหมายถึงว่าเรารู้ทั้งรู้ว่าเราเดินเข้าไปอยู่กับอะไรอาจจะมีการพูดกันคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้คุณอาจจะรู้ เขาบอกว่า King of Cups Temperance รักพี่ต้องรอหน่อย Strength โอ้โหแม่เจ้าไพ่ของเขาคุณอาจจะดีลกับสิงห์ค่ะ ความรักที่ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างยิ่งในความสัมพันธ์เขาก็ทุกข์นะ The Hangman The Hangman เขารักไหม Knight of Cups Temperance รักพี่ต้องทำใจเขาบอกแบบนั้น <laughs> เขารอคุณอยู่หรือรออยู่ว่าจะกลับมาได้ไหมเราจะมาพูดมาเคลียร์มาคุยกันได้ไหมเราหาตรงกลางระหว่างกันได้ไหมประมาณนั้นคุณอาจจะดิวกับคนที่ The Lover มีคนแทงข้างหลังมีคนพูดไม่จริง ไพ่ที่ไม่สามารถจะตกลงปองชิ้นหรือลงเอยกันได้เรารักกันแต่เราไม่สามารถให้ความชัดเจนกันได้เรารักกันแต่เรายังโกหกซึ่งกันและกันเรารักกันแต่เขาอาจจะมีคนอื่นนอกจากคุณก็ได้นะจ๊ะโดนแทงข้างหลังมาหรือเปล่า คุณอาจจะดีลกับราศีสิงห์ราศีธนู ราศีตุล ราศีกรกฎรักนี้อาจจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงหรือว่ารักต่างวัยต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมเขายังต้องการความสัมพันธ์นี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเอาไว้เป็น choice The Lover คือ choice ตัวเลือก รักน่ะเขารักคนหลายๆคนหรือเปล่าเขามีคุณที่เป็นคนรักอยู่คนเดียวหรือเปล่าก็ให้ระวังคำพูดของเขานิดนึงละกันสิ่งที่เขาพูดอาจจะไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาพูดทุกอย่างอืม อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ The Wheel of Fortune รอค่ะ การรอคอย การกลับมาของใครบางคน การรอให้โชคชะตานำพาชีวิต Six of Pentacles เขาคิดยังไงเขาบอกว่าความรักที่ไม่ได้ความเท่าเทียมกันเลยรักเราไม่เท่ากันเขาไม่ยอมบอกความรู้สึกเขายังเก็บกอดคุณไว้ในมือเขาบอกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่คุณทำกับเขาไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับเขาทำให้เขารู้สึกผิดหวังช้ำใจและเสียใจมากจนเขาไม่อยากจะยืนอยู่ตรงนี้อีกแล้วเขาเองเนี่ยเขาก็มีตัวเลือกแล้วก็มีช้อยเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าทำกันแบบนี้ถ้าอยู่ในอารมณ์ของการที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันไม่น่าไว้ใจไม่เติมเต็มซึ่งกันและกันนั้นเขาก็ไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะจ๊ะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายได้รักที่มีแต่ความเหนื่อยเขาคิดยังไงกับคุณเขามองว่าตัวคุณเองอาจจะมีช้อยเยอะและสิ่งที่คุณทำกับเขาเป็นสิ่งที่เขาอาจจะมองดูแล้วว่านั่นคือไม่ได้กว่าไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เขาอยากได้มันเหนื่อยมากนะ เราคุยกันแล้วเราเคลียร์กันแล้วในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเหมือนเราคุยปรึกษาหารือแต่ว่าการคุยนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไร ความถึงแม้จะบอกความต้องการถึงแม้จะบอกว่าอยากได้อะไรแต่การคุยกันนั้นก็ไม่ได้ได้อะไรขึ้นมาเลยสักอย่างคุณอาจจะดีลกับ The Star ราศีกุมอ่ะ ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในอนาคตคะ อายะเวลาอันใกล้นี้ความสัมพันธ์จะไปในทิศทางใด Page of Wands ส่องกันอยู่นะจ๊ะยังต้องการยังอยากพัฒนายังอยากไปกับความต้องการจะไปกับความอยากให้กลับมาค่ะ อยากให้กลับมาใครบางคนกลับมาหรือใครบางคนกำลังเดินไปกับคนใหม่ๆแล้ว คุยกันก่อนดีไหม The Magician อืม ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครสักคนที่เริ่มจะตีตัวออกห่างหรือถอยออกไปเพราะมีใครคนใหม่เข้ามาแน่ๆเลยอ่า มีใครคนคนหนึ่งที่ balance คนสองคนสามคนไว้ในชีวิต อืม ใช้การหลอกลวงใช้คำพูด ใช้การกระทำ ที่ balance คนไว้ในนี้ นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นมีคนกำลังจะไปกับคนใหม่แล้วค่ะไปพูดคุยกับคนใหม่ไปศึกษาคนใหม่เริ่มเดินไปกับคนใหม่แล้ว นะจ๊ะอ่ะ เขาจะ take action ไหม เขาจะ take action ไหม Queen of Swords Queen ถือดาบคุณคบกับคนดุนะ คนนี้ดุนะคะสองเหรียญอยากกลับมาเหมือนกันอยากกลับมาค่ะเขารักคุณเขาบอกเขารักคุณแต่รักเรา เรา เขาบอกว่าสิ่งตอนที่ผ่านมาตอนที่ผ่านมาน่ะเขาพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากนะพยายามพยายามต่อสู้กับปัญหาพยายามแก้ปัญหาต่างๆเพื่อให้เรามีกันและกันไว้หรือเขาอาจจะเป็นคนที่พยายามแก้ปัญหาต่างๆเพื่ออยากให้มีเราสองคนนี้ไว้แต่ณวันนี้เขารู้สึกเสียใจในสิ่งที่คุณทำเขาไม่อยากพยายามอะไรอีกแล้วเขาอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์เขาบอกว่าความพยายามที่ใส่มาทั้งหมดน่ะมันหมดลงแล้วสิ่งที่เหลือเขาก็รอคุณว่าคุณจะทำอะไรคุณจะพยายามไหมแค่นั้นเอง คือคุณทำให้เขาเสียใจหนักมากอะไม่รู้ทำอะไรเขาทั้งเสียใจทั้งผิดหวังเออทั้งร้าวรานตรงนี้ เขาไม่ take action แล้วค่ะเขาไม่ take เขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน ต้องการ The Sun ต้องการความสุขค่ะทุกคนต้องการความสุข The Sun The Devil แม่เจ้า The The Devil The Sun คือโอ้โหไพ่คุณไพ่สวรรค์กับนรกมาพร้อมกันเลย <laughs> เออไพ่กับนรกกับไพ่สวรรค์ The Sun เป็นพระอาทิตย์คือโอ้โหพระอาทิตย์เจอจรัสแสงจ้ามีความสุขสดชื่นแจ่มใสแต่ว่า The Devil คือไพ่ปีศาจที่อยู่ในนรกภูมิเลยนะเพราะฉะนั้น เออจะอ่านไปทางไหนว่าอาจารย์เนี่ยอืม เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เขาต้องการอยู่ตรงนี้เหรอ เขาต้องการการเติมเต็มอ่าโอเค จะอ่านไปทางไหนแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยเราสองคนอาจจะเป็นการเติมเต็มเป็นความสุขซึ่งกันและกันเป็นการเติมเป็นความสุข แสงสว่างเธอมาเพราะทำให้ฉันมีความสุขมีความสุข อืมสุขมากแต่พอสุขอยู่ไม่นานอยู่ๆก็ ล่วงลงมาจากสวรรค์ซะอย่างนั้นเลย ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่สุข แต่ไม่สุขที่สุด สุขแบบว่าแอบรักกินขโมยกิน มันเป็นความรู้สึกที่เขาคิดว่ามันจะดีแต่มันไม่ดี ทุกข์มากกว่าสุข ความการมองของเขาคือมองว่ามันจะคงเป็นไปได้วาดวิมานไว้สวยหรูในอากาศเลยแหละแล้วมันก็ถล่มทลายลงไปเขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหน เขาอยากได้เซ็กกับคุณเหรอ คุณชอบคนที่เติมเต็มกันในเรื่องของเซ็กมีความสุขให้เรื่องเซ็กเหรอ หรือ เขาอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหน Page of Wands ความใส่ใจเหมือนช่วงแรกๆค่ะถ้าคุณสองคนเคยใส่ใจกันมากมีความต้องการเหมือนช่วงช่วงโปรโมทช่วงใหม่ๆ in love กันมากมันดีกันมากมันใส่ใจกันมากแต่ตอนนี้มีคนที่ เปลี่ยนไป มีใครบางคนเปลี่ยนไปไม่วิ่งตามไม่เป็นความสุขเหมือนเช่นเคยความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ที่กลับมาเพื่อเคลียร์ ความสัมพันธ์ที่เราสามารถจะไปกันได้แบบดีๆไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่อยู่ๆอยู่บนสวรรค์แล้วอยู่ๆตกนรกลงไปเป็น Third ค่ะ อืม อ่ะ อ่า ค่ะอ่าถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ สี่ดาบ เหนื่อยเหลือเกินทุกข์เหลือเกินเจ็บเหลือเกินพักกันเถอะห่างกันสักพักเรา ห่างกันสักพักมีคนพยายามตัดใจตัดอกตัดใจตัดวิญญาณตัดความรู้สึกบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจกันเพราะความเสียใจที่มากล้นเพราะการทะเลาะกันที่รุนแรงหรือการจับได้ว่าไปมีใครหรือใช้คำพูดการเอาชนะซึ่งกันและกัน Nine of Pentacles ความรักที่ไม่ได้ให้สถานะ Ace of Pentacles ความรักที่ใช้เงินทองไหมคุณอยากได้เขาเพราะเขามีเงินเขาอยากได้คุณเพราะคุณมีเงินต่างคนต่างมีผลประโยชน์หรือในที่นี้มันไม่ได้มีความรักอยู่จริง ความรักนี้มันไม่ได้มีอยู่จริงต่างคนต่างได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เออ หรือเปล่า รักที่มีผลประโยชน์ค่ะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มายาวนานแค่ไหนแล้ว ถึงเวลาหรือยังที่จะเกิดอาการ judgment คือการปลดปล่อยตัวเอง รักที่อยู่ในกรรม รักที่มีกรรม รักที่ไม่ได้เป็นของเราโดยแท้จริง รักที่เราแค่คิดว่ามันคือความสุขแค่คิด การมองเข้าไปคือความ เขาเรียกว่าหลงอ่ะ เป็นความลุ่มหลงมากกว่าความรักที่แท้จริง ไพ่ใบนี้คือความรุ่มหลงล้วนๆค่ะ อ่า สิ่งที่เขาอยากฝากบอกอ่ะ คุณได้เซ็กเขาได้ใจเหรอ เขาอยากหลุดพ้นค่ะ เขาอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ บางคนเจอความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่น่ะนะ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำห้าใบ ให้กับเสา ห้าดาบ การเอาชนะค้าคานกันไม่ได้อะไรค่ะ ได้แต่ความสูญเสียกันทั้งสองฝ่าย ไพ่บอกแบบนั้น สิบดาบ โอ้โห เจ็บนะ ทุกข์นะ เครียดนะ อืม ความฝันที่เราเคยมีร่วมกันมันถูก พังทลายลงไปหมดแล้ว เพราะมีคนใจร้อนอยู่ตรงนี้ เพราะมีคนเดินออกไปใช่ มีใครคนหนึ่งไปดึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ รักนี้มีแต่เจ็บแล้ว ความรักนี้ไม่ได้สวยหรูดูดี สวยหรูเลิศหรูอลังการอย่างที่วาดวิมานในอากาศไว้ รักนี้มีแต่เจ็บและเจ็บและเจ็บ อืม เพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าคุณจะไปทิศทางไหน ไฟออฟคุยกันก็ทะเลาะกัน คุยกันก็ทะเลาะกัน คุยกันก็ต้องการเอาชนะกัน คุยกันก็ต้องการ ฉันถูกเธอถูก เธอผิด ฉันถูก อะไรอย่างนี้ นะจ๊ะ Knight of Pentacles ความรักที่ไม่เคยมีความชัดเจน ไม่เคยมีแสงสว่างที่เป็นสุขอยู่ในนี้ค่ะ Knight of Pentacles คือไม่มีสถานะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะ เจอกันบ้าง คุยกันบ้าง ไม่คุยกันบ้าง ใส่ใจกันบ้าง ไม่ใส่ใจ ไลน์ถามไปอ่านแต่ไม่ตอบ ไม่ใส่ใจ ไม่สนใจ ไม่อีนางขังขอบต่อกันเราไม่มีเหมือนเราไม่มีความหมายกับตรงนั้นอีกแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่าถ้าเจ็บนักก็ควรจะจบได้แล้วหรือเปล่า คุณไปกลับกับความสัมพันธ์นี้กี่รอบให้อภัยกี่ครั้ง ปรับความเข้าใจกี่หน ลองถามตัวเองดูและถามตัวเองดูว่าความสัมพันธ์นี้มีอยู่จริงไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอก อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ อาร์ ไอ เอ เอฟ อี ศูนย์ สาม สอง เก้า วาย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ